ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้ประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคล เป็นความเจริญ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ความ <coughs> อุดมสมบูรณ์เป็นผู้ที่ <coughs> ปรารถนาที่จะพ้นจากอำนาจแห่งอวิชชาอำนาจแห่งอกุศลอำนาจแห่งกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในภพภูมิต่างๆบัดนี้ได้นำข้าวของอันประเสริฐได้มีจิตใจอันผ่องใสเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่จะได้นำไปเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อจะอุทิศผลบุญไปยังบรรดาผู้ที่ทุกข์ยากลำบากทรมานและเป็นผู้มืดบอดบัดนี้ด้วยมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ใน โลกใบนี้ได้เป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะทำคุณงามความดีได้มีโอกาสที่จะเสวยสุขได้มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตตาม <coughs> อำนาจแห่งตนเองด้วยอำนาจการตัดสินใจว่าจะเลือกในทิศทางใด หลายคนที่ได้เห็นกันมาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้มีประโยชน์สูงสุดกับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราได้เห็นภิกษุสงฆ์องค์เจ้าที่ได้เป็นผู้เสียสละได้ทำประโยชน์ไว้ให้กับสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาหลายคนนั้นก็ใช้ชีวิตไปตามยถากรรมไปตามสถานะสภาวะของตนเองด้วยการเสพสุขด้วยการหากินหาอยู่เหมือนกับปุถุชนทั่วไปทั้งหลายทั้งปวงโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีคุณค่าต่อสังคมไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ของครอบครัวประโยชน์ของคนที่ตนรักก็เป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในบนโลกใบนี้ซึ่งเราก็ได้เห็นว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงต่างคนก็ต่างเอาความสุขของตนเองเป็นที่ตั้งดังนั้นประโยชน์จึงไม่ได้เกิดขึ้น เราได้เห็นบุคคลอันประเสริฐครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงพระภิกษุองค์เจ้าได้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจะสร้างศาสนสถานเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาให้ผู้คนทั้งหลายได้เกิดความศรัทธา ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ใช้มาเป็นสถานที่แห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อจะเปลี่ยนแปลงขัดเกลาจิตใจของตนเองดังนั้นบุคคลประเภทนี้ก็เป็นบุคคลที่มีคุณค่ามีประโยชน์มีความหมายต่อบรรดาจักรวาลและสรรพสัตว์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้บำเพ็ญเพียรมาก็ด้วยจิตใจอันเป็นกุศลด้วยมีความเมตตาด้วยความปรารถนาดี ที่อยากจะให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายทั้งปวงได้รับประโยชน์จากการที่เขาได้มาเกิด บางคนก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาบางคนก็มีความรู้ที่จะอธิบายบางคนก็ทำตัวทำประโยชน์บางคนก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยหลายคนนั้นในสมัยพุทธกาลก็มีประวัติเช่นนางวิสาขาอานันทปิณฑิกะเศรษฐี เขาทั้งหลายทั้งปวงก็ทำตัวให้มีประโยชน์และบรรดาผู้คนที่เป็น นักปราชญ์เป็นบัณฑิตผู้มีสติมีปัญญา ก็พยายามศึกษาเล่าเรียนในที่สุดก็จึงได้นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ออกเผยแผ่บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลอันประเสริฐไม่ใช่เป็นมนุษย์อย่างที่เดินดินเหมือนกับคนทั่วไปที่จะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวหาแต่ความสุขส่วนตัวโดยไม่คิดถึงและไม่เคยคิดจะพยายามพัฒนาว่าเราจะเอาความดีความสามารถและเอาความสุขใดๆที่จะแบ่งปันไปให้กับเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้บ้างนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับบรรดาความคิดของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นการกระทำเป็นความรู้สึกอันเกิดจากกองกิเลสที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราจะต้องรักตัวเองเราจะต้องหาความสุขใส่ตัวเองเวลาก็เป็นของมีค่าสำหรับเราเงินทองก็หามาด้วยความยากลำบากสิ่งต่างๆที่มีอยู่เราก็ควรจะเสวยสุขเพียงผู้เดียวเพราะไม่มีใครร่วมหาไม่มีใครได้ร่วมลงมือลงไม้กับเราเรานั้นก็จึงต้องหวงแหนนั่นคืออุปนิสัยของความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นผู้ที่ไม่เคยแบ่งปันแตกต่างจากบรรดาผู้ที่มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงถึงเขาจะมีน้อยเขาก็จะแบ่งปันในสิ่งที่เขามีให้กับทุกคนเหมือนกับรักตัวเองรักคนอื่นทั้งหลายทั้งปวงเหมือนกับรักคนของตัวเองนั่นก็แปลว่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้เป็นคู่มีคุณค่ามีประโยชน์ทั้งในทางโลกและในทางดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงหากเราได้พิจารณาทั่วไปแล้วเราก็จะต้องย้อนถามว่าหลัดนี้เราก็เป็นผู้มีโอกาสมีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะด้านหนึ่งด้านในหรือว่าจะเป็นความ <coughs> พิเศษใดๆก็ตามเราจะนำมาทำให้เป็นประโยชน์ต่อบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยวิธีไหนด้วยวิธีอย่างไรเราจะมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยโอกาสที่เรามีอยู่นั่นคือจิตใจของคนประเสริฐของคนที่ได้พัฒนาของคนที่เป็นผู้สร้างบุญสร้างบารมีดังนั้นการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนั้นในทางที่ดีต่อสังคมนั้นเป็นประโยชน์เราจะทำอย่างไรให้เกิดอุปนิสัยและแรงบันดาลใจว่าเรามาเกิดบนโลกใบนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงประโยชน์ได้แสดงผลงานเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เวียนกลับมา ที่เวียนกลับมาเกิดอีกเป็นเพราะว่าได้สร้างบุญสร้างกุศลได้ทางประโยชน์ไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ให้บรรดาลูกหลานทั้งหลายผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้มีการสืบทอดต่อเจตนารมณ์และได้เข้าสู่เห็น เส้นทางแห่งพระธรรมคำสั่งสอนอันเป็นประโยชน์สำหรับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายและเราทั้งหลายหากไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมก็เท่ากับว่าเราไม่ได้มีการพัฒนาเราควรจะต้องฟื้นในจิตใจของเราว่าความสุขต่างๆที่เราหามาที่เราได้เสวยสุขทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแตกต่างกับความสุขที่เรานั้นเกิดความภาคภูมิใจเหมือนกับเราได้รับรู้ได้เข้าใจของประวัติของคนบางคนที่ได้มีความดีความชอบข้ามภพข้ามชาติก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจได้สร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นสัญลักษณ์นี่ก็คือคนที่มีปัญญาคนที่หาความสุขจากสิ่งที่ได้กระทำเพื่อคนส่วนรวมนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็ควรจะหาโอกาสหา <coughs> ประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมส่วน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายแท้ที่จริงแล้วคนที่มีอุปนิสัยแห่งธรรมคุณค่าทำประโยชน์ให้กับตนให้กับผู้อื่นนั้นก็คือคนที่มีความเมตตาได้เป็นผู้มีความกรุณาเป็นพรหมเป็นผู้มีใจปรารถนาจะให้คนทั้งหลายทั้งปวงได้รับความสุขได้รับความสบายได้รับการพัฒนาดังนั้นสถานะสภาวะจิตก็จึงแตกต่างจากบรรดาผู้ที่เห็นแก่ตัวผู้ที่เอาแต่ตัวเองพวกนี้จะสามารถทำร้ายทำลายทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็นความ <coughs> ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่สัญชาตญาณที่รักตัวเองนั้นก็จะเกลียดทุกคนจะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะแบ่งปันไม่สามารถจะทำความเข้าใจไม่สามารถจะให้อภัยใครได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแตกต่างจากบรรดาผู้ที่มีอุปนิสัยเสียสละเรานั้นได้เห็นว่า บุคคลที่โด่งดังทั้งหลายทั้งปวงข้ามภพข้ามชาติมาก็ยังกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ปลูกฝังทำให้เราได้กล่าวถึงทำให้เราได้เกิดความระลึกถึงและได้เป็นผู้ <coughs> นึกถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่ที่เขาได้ทำมานั่นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเขาเป็นผู้มีความรับผิดชอบในการมาเกิดของตนเองว่าในการมาเกิดของตนเองนั้นจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้ได้มากที่สุดและเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการผาสุกเป็นการพัฒนาไม่ให้คนทั้งหลายทั้งปวงตกต่ำเขาจะต้องศึกษาเล่าเรียนเขาจะต้องเป็นคนพัฒนาหาขาสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์นั้นบางคนนั้น จะต้องใช้แรงกายที่จะต้องก่อสร้างที่จะต้องทำให้เกิดเป็นความสวยงามวิจิตรพิสดารเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความลึกซึ้งให้เกิดความรู้ในแนวทางของประวัติในเรื่องของพระพุทธศาสนาประวัติในเรื่องของสิ่งที่ดีงามทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้เราก็จะได้เห็นว่าบุคคลหลายคนที่เราได้เห็นนั้นเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในตัวเองเป็นคุณค่าต่อประโยชน์ต่อสังคมเป็นคุณค่าต่อจักรวาลเมื่อเราหวนกลับมา <coughs> ย้อนกลับมาดูตนเองก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องเปลี่ยนอุปนิสัยเราจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีเมตตาเห็นอกเห็นใจหากเสียสละอะไรใดๆได้เพื่อให้คนอื่นแม้จะเล็กจะน้อยต่างๆก็ยังดีกว่าที่จะไม่แบ่งปันดีกว่าที่จะไม่เสียสละไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านไหนด้านใดใดก็ตามก็ถือว่าเป็นประโยชน์หากเขาได้รับประโยชน์จากความรู้และความสามารถของเราได้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนชีวิตก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมนั้นดีขึ้นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความทุกข์จะสร้างพลังงานลบมากมายถ้าทำให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนไม่ว่า